เปิดโลกใหม่ ด้วยเงินหกเซนต์ เปิดโลกใหม่ด้วยเงินหกเซนต์ ดังที่ผมได้วิเคราะห์ประสบการณ์ย้อนหลังว่า ผมเห็นศรัทธาของตัวเองที่มีต่อลูก ซึ่งทำให้เกิดผลที่น่าอัศจรรย์ใจ เวลาที่ผมพูดคุยด้วย ลูกมักไม่ค่อยถามอะไร ผมได้ให้แนวคิดกับลูกว่า เขาได้เปรียบกว่าพี่ชาย และข้อได้เปรียบนี้ได้ฉายแววออกมาจริงๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อสักครู่เกตว่าหูเขาไม่ค่อยดี ครูครูจึงไม่ ให้ความสนใจพิเศษ และให้ความเมตตามากกว่าเพื่อนๆ ผมยังได้ขายไอเดียอีกว่า เมื่อเขาโตพอจะขายหนังสือพิมพ์ได้ ขณะนั้นพี่ชายของเขาได้เป็นพ่อค้าขายหนังสือพิมพ์ แล้วเขาจะได้เปรียบกว่าพี่ชายมาก เหตุผลของผมก็คือ ผู้คนจะเพิ่มเงินให้เขาเป็นพิเศษเพราะเห็นว่าเขาดูฉลาดและขยันขันแข็ง ทั้งๆที่หูพิการ เมื่ออายุได้เจ็ดขวบ เขาได้เริ่มแสดงให้ผมเห็นว่าวิธีการที่ผมใช้กระตุ้นจิตใจเขากำลังจะเห็นผล เขาอ้อนวอนแม่เพื่อไปขายหนังสือพิมพ์อยู่หลายเดือน แต่แม่ก็ไม่ก็ยังไม่ยอมอนุญาต จนในที่สุดเขาได้เริ่มแผนการที่วางไว้ บ่ายวันหนึ่งขณะที่อยู่บ้านกับคนงาน เขาได้แอบปีนหน้าต่างหนีออกไปจากบ้าน แล้วขอยืมเงินหกเซนต์จากเพื่อนบ้านที่เป็นช่างทำรองเท้า เพื่อนำไปลงทุนซื้อหนังสือพิมพ์แล้วนำไปขาย เมื่อสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเอง เขาก็ไม่ได้เขาก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาขายเพิ่มขึ้น และขาย จนถึงช่วงเย็น หลังจากทำบัญชีเสร็จ และจ่ายเงินหกเซนต์คืนผู้ให้ยืมแล้ว เขาทำกำไรได้ทั้งสิ้น สี่สิบสอง เซนต์ เมื่อเขากลับมา บ้านคืนนั้น เราพบเขานอนหลับอยู่บนเตียง ในมือมีเงินที่เขาได้กำแน่น แม่ของเขาคลายมือแล้วเอาเหรียญออกมา พร้อมกับร้องไห้ออกมา สำหรับผม แล้วเธอกำลังร้องไห้ยินดีกับชัยชนะครั้งแรกของลูกชาย แต่ปฏิกิริยาของผมกลับตรงกันข้าม ผมหัวเราะออกมา เพราะผมรู้ว่าความเพียรพยายามที่จะปลูกฝังศรัทธาลงไปในจิตใจของลูกได้บรรลุผลแล้ว แม่เริ่มมองเห็นการทำธุรกิจครั้งแรกของลูก เด็กน้อยที่หูพิการได้ออกไปสู่ท้องถนน เสี่ยงชีวิตเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง ผมมองเห็นความกล้าหาญ ทะ ทะเยอทะยาน ความมั่นใจในตัวเอง เห็นความเป็นนักธุรกิจน้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเขากำลังเพิ่มพูนเต็มจนร้อยเปอร์เซ็นต์ จนเขาเข้าสู่ธุรกิจและประสบความสำเร็จด้วยตัว ของตัวเอง ผมไม่เพียงแต่ปลาบปลื้มใจ แต่ยังประทับใจในตัวลูกอีกด้วย เขาได้แสดงให้เห็นถึงไหวพริบปฏิภาณที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต เด็กน้อยที่หูพิการ เติบโตขึ้นจากชั้นประถมสู่มัธยม และวิทยาลัย โดยไม่ได้ยินเสียงของครูเลย นอกจากเสียงตะโกนดังๆในระยะ ใกล้ๆเท่านั้น เขาไม่ได้เข้าโรงเรียนของเด็กพิการทางหู อีกทั้งไม่เคยใช้ภาษามือ เราตัดสินใจให้เขาใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วๆไปที่ได้ยินและพูดได้ เรายืนหยัดในการตัดสินใจนี้ ถึงแม้ว่าจะต้องขัดแย้งกับทางโรงเรียนก็ตาม ขณะที่เรียนอยู่มัธยม เขาได้ทดลองใช้เครื่องฟัง เครื่องช่วยฟังแต่ไม่ค่อยได้ผลนัก ระหว่างที่เรียนสัปดาห์สุดท้ายในวิทยาลัยนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต เขาได้เครื่องช่วยฟังอันใหม่เพื่อมาทดลองใช้ ตอนที่ทดสอบเครื่อง เรารู้สึกเฉยๆ เพราะความไม่ประทับใจกับเครื่องช่วยฟังอันก่อนๆ เขาหยิบมันขึ้นมาโดยไม่ได้ระวัง จึงบังเอิญวางเครื่องไว้บนศีรษะ แล้วเปิดแบตเตอรี่ให้เครื่องทำงานทันใดนั้น ความปรารถนาที่จะได้ยินเสียงซึ่งรอคอยมาตลอดชีวิต ก็ได้กลายเป็นความจริง มันเป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงเหมือนคนทั่วๆไป เขามีความสุขมาก เพราะโลกรอบตัวเขาเปลี่ยนแปลงไปหมด เขารีบวิ่งไปโทรศัพท์หาแม่เพื่อจะได้ฟังเสียงชัดๆ วันต่อมาได้เป็นวันที่เขาได้ยินเสียงอาจารย์พูดในชั้นเรียนเป็นครั้งแรกในชีวิต ได้พูดคุยกับผู้คนโดยที่คนอื่นไม่ต้องตะโกนดังๆกับเขาอีกต่อไป โลกรอบตัวเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ปณิธานได้จ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับชีวิตของเขาแล้ว แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดลง เขายังต้องค้นหาหนทางเพื่อแปรเปลี่ยนความพิการของเขาให้เป็นทรัพย์สินอันมีค่า